FC ตามไปเช็คเพิ่มไหม
ว่าไงครับ
เช็คอีกนะ
อ้าวสวัสดีครับ โอ้โห
ดารา
ไปไหนมาครับวันนี้ไปไหนมาพี่เอ๋ไปไหนมา ฮะ สายใต้ เดี๋ยวมานั่งตรงนี้หน่อยมาทำอะไรอยู่บ้างมาเปิดประตูมาหน่อย
มาเลยครับมา
แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมปวดฉี่มากเลยนะเดี๋ยวสัมภาษณ์เขาหน่อยหนึ่ง
เดินสโตน
พี่อย่าเพิ่ง ค้นตัว
อ๋อเราต้องค้นตัวหน่อยครับต้องค้น
เดินสโตนนะ
เอาลากเก้าอี้ลากเก้าอี้เอาพี่เอ๋ลากเองนะลากแต่อย่าทุ่มใส่หัวผมอย่างเดียว โอ้โหนี่คนนี้ไม่ธรรมดานี่ตำนานเลยฮะ
ฉายาว่า
ชอบกินด้วยตอนนี้ นะครับพี่เอ๋ก็เล่นพระมากี่ปี
ประมาณ20 ปี
จริงมาก นี่เขาเล่นพระมา20 ปีนี่ ตอนพี่เอ๋เล่นเคยเจอผมไหม งานประกวดพระหรือเจอที่ไหน ใช่ไหม กำแพงเพชรเนี่ยเคยจัดงานประกวดพระไหม
เคยไปครั้งหนึ่งครับ
เฮ้ยจริงไหม
เคยไปครั้งหนึ่ง
กำแพงเพชรเขาต้องกี่ปีวะ20 ปีแล้วบ้าง10 กว่าปีแล้วบ้าง
ได้วันนี้ไป
เคยจัดงานประกวดใช่ไหม
เคยจัดทีหนึ่ง
ไม่ถึงสมัยก่อนนะ
ก็เคยจัด
ทุกวันนี้ยังจัดอยู่นะอาจารย์
อันนี้ยังไม่เอา
ไปประมาณ20 ปีแล้ว
กำแพงเพชรนะ
เคยไป
ไม่ได้ไปจำไม่ได้เลยว่ากำแพงเพชรเคยได้อะไรหรือเปล่าที่นั่นพระอะไรแพงสุดกำแพงเพชรไม่ใช่ซุ้มกอนะเอาแบบไม่ใช่ซุ้มกอ เกจิ
น่าเป็น
พ่อสว่างแพงสุดละ เจ้าคุณวิเชียร
ก็ยัง ไม่แพง
เหรียญเงินเหรียญเท่าไหร่ตอนนี้
เหรียญเงินน่าจะ4-5 แสน
ถึงเหรอ
เพราะตอนนั้นซื้อที่จะเรียนสองขายไป2 มีสอง
เฮ้ยผมขายโอ้ ผมว่าผมมีนะเหรียญเงินเนี่ย
ไม่น่าบอก
วิเชียร เจ้าคุณวิเชียรโมลีใช่ไหม ใช่ไหมโมลีใช่ไหมผมยังโอเค แล้วถ้าทองแดงเท่าไหร่
ทองแดงน่าอยู่ประมาณหลักหมื่นกลาง 4-5 หมื่นไอ้ทองแดงจะถูกกว่าเนื้อฝาบาท
เอามีฝาบาทด้วย โอเคเอาแล้วได้เสียเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลื้อก่อน
บอกแล้วได้
ไม่อะไรผมว่าผมมีแต่สมัยก่อนขายได้หลายๆหมื่นพี่เรนที่เขามีเพราะว่าสมัยก่อนเขาเก็บเก่าสมัยก่อน แล้วที่แพงเนี่ยแพงเพราะ
เราเข้ามาเล่นด้วย
คืองี้ เจ้าคุณวิถ้าผมอ่านชื่อผิดเจ้าคุณวิเชียรโมลีถูกไหม เพราะสมัยก่อนเป็นเหรียญแค่หกเหลี่ยมนะ ด้านหลังพระพุทธชินราช ก็เป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณ 2484 ป่ะ 84 หรือ 80 เท่าไหร่ 84 นะโอเคผมยังพอจำได้นะเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะเป็นเหรียญที่หายาก นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่จริงๆเหรียญนี้น่าจะแพงสุดของกำแพงหรือเปล่า เพราะว่างแพงกว่าเหรอ
เพราะว่าน่าจะเป็น
นะครับก็โอ้โหนี่เล่นพระครั้งแรกมาอยู่กรุงเทพแล้ว อยู่กำแพงเพชรยังไม่ได้เล่นพระ แล้วมาทำงานเหรอ
ทำงานที่สำเพ็ง ไอ้พวกขายผ้าเรื่อง
อ๋อขายผ้าอยู่สำเพ็ง แบกไหมแบกผ้าไหม
ร้านแขก
อ๋ออยู่ร้านแขกเด็กๆเราแบกผ้ากันนะ ผมกับพี่ชายผมเนี่ยสมัยก่อนก็ขายผ้า7 ขวบผม7 ขวบผมก็แบกผ้านะ แบกผ้าส่ง1 9 ขวบตอนที่เราอยู่สามเสนนอกจำได้ปะ เมื่อก่อนผมอยู่ตลาดสุทธิสามก็แบกผ้าเหมือนกันเวลาไปส่งผ้าต้องไปแบกผ้า อันนี้อยู่สำเพ็ง สำเพ็งนี่คือขายผ้า เป็นเซลล์
เป็นหน้าร้านที่ประจำ
โอ้นี่เป็นหลงจู้เลยเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดาเป็นหลงจู้เลยเหรอ แล้วทำไมถึงเลิกขายผ้า
มัน
ไม่รวย
ไม่บอก
มันไม่พอโอเคถ้าเจ้านายได้ยินวันเนี้ยเขาจำเอาเป็นแขกใช่ไหม
เจ้านายไม่อยู่
พอเสียแล้วอ๋อโอเค โชคดี เจ้านายไม่อยู่แล้วโชคดีไป
เขาไม่รู้ว่าเรา
แล้ว พอเล่นอยู่สำเพ็งเสร็จแล้วมาย้ายอยู่ที่ไหนทำไมทำงานอยู่สำเพ็งแต่มาอยู่ไทยนรงค์อ่ะ
ตอนแรกทำงานไปด้วยแล้วก็ช่วงเย็นก็เล่นพาร์ทเราก็มีครอบครัวที่อยู่ที่สำเพ็งเล่นพาร์ทเหมือนกัน
เอาแต่บ้านพักเราอยู่ที่ไทยนรงค์สะพานใหม่
ถ้าอยู่ที่ดอนเมือง
อ๋อดอนเมืองโอ้โห
มันใกล้ๆกัน